สวัสดีนะครับ วันนี้พามาเที่ยววัดสำนักขุนเณร บรรยากาศที่วัดนี้ สงบ น่ามา พักผ่อน รักษาศีล แล้วก็จะมี วัตถุ เก่าๆ เช่นสามล้อถีบ นะครับ แล้วก็จะมีที่สีข้าวโบราณนะครับ สมัยก่อนก็ที่ที่สีข้าวโบราณเนี่ย ก็เอาตัวนี้นะครับไปสีข้าวไว้กิน นะครับ สมัยนี้จะมองสมัยนี้จะไม่เห็นละ สมัยนี้จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีแต่ผลิตภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ต่างๆ นะครับ ก็ อันนี้ก็ อายุก็ประมาณ หลายปีนะครับ หลายปีแล้วแหละนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ประมาณกี่ปี ที่สีข้าวโบราณ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่หีบอ้อยนะครับ ที่หีบอ้อยโบราณ นะครับ เอาไว้หีบอ้อย ทำน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็นที่ น่าจะเป็นที่ โม่ข้าวนะฮะ น่าจะเป็นที่โม่ข้าว แล้วก็จะมีเกวียน อันนี้จะไว้ แต่ก่อนนี้จะก็จะมีเป็น เป็นควาย นะครับ ใช้เทียม เดี๋ยวนี้ก็ ไม่มีแล้วนะครับ มีไซลูกใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีจักรยานโบราณ นะครับ จักรยานโบราณ
จักรยานของผู้ใหญ่ เอ้ามันคว่ำ
และตอนนี้เราจะพามา ที่อนุสาวรีย์หลวงพ่อเขียนธรรมรักขิตโตนะครับ
มาทางนี้ป้า จะมัดดูดู
ครับ หลวงปู่เขียนก็ มรณภาพไปตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ แล้วก็ สังขารท่านยังอยู่ใน ที่นี้นะครับ
เสร็จแล้วยังเนี่ย
และนี่ก็บริเวณวัด
จะส่วนอะไรรถมาแล้วนั่นนะ จะมาชนเราแล้ว ป๊าป๊าระวัง
ไป ไป โอเค นะครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวนะครับ วัดสำนักขุนเณรอยู่ตรงสาย บางมูลนาควังงิ้วนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ ที่นี้สงบร่มรื่น นะครับ น่ามารักษาศีลมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับผม